มันก็คือไปเลยอาจารย์มันมีโปรแกรม
บ่มีอะไร
ผมเห็นตรงไหนอาจารย์
บ่ได้
แต่ว่า
กราบนมัสการเจ้าคุณครับ
โปรแกรมนั่น
เจ้าคุณอุกาสะ
ต้องมีโปรแกรม
ปีนี้ก็หกสิบพรรษาแล้ว
ก็เรียกว่าแอปเสริมตาทีวีตัวนี้เป็นทีวีของ Apple ตัวนี้จะเชื่อมไปทุกที่
เอาซื้อจริงเอาซื้ออันนี้
กีดิโตก็ว่าเลย
จะมาบอกกูแบบ
อาจารย์ไทยไทยคลิปบ่
ซื้อไว้เอา
กีโตเป็นไผ่โต
เอ็มมี่ยังยกมากูเอ็มเอฟโฟเนี่ย
ก็ผมว่าเนี่ย
เฮ้ย
ของแท้
ตัวนี้เชื่อท้าบ่มี
เอาไปเปลี่ยนในคู่แม่
ถ้าไม่มี
โอ้อาจารย์จดลงไปเลยครับจดลงเขาเบอร์เลย
ใช่อาจารย์มันเขียนเอียงโอเบอร์โทร
ว่าถือกับสื่อนั่นมันเป็นสื่อของ
เอาเอาเบอร์อาจารย์ลงไหมเด้อโทร
ซื้อของผมด้วยน่ะ
สองสองสี่สองสามหกและสองสี่แปดเบอร์อาจารย์
โต้โต้
ยังนี่
ให้เฮายืมโทรศัพท์
เดี๋ยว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 ยมทูตโอ้ตายตายตาย
ว่าจำหยังบ่ได้นี่
คันที่เปลี่ยนเบอร์อาจารย์อาจารย์เอาเด้อเดี๋ยวเราติดต่อหาติดต่อได้
อ๋อมึงยังมีหนามาตั้งอีกไม่แก้วอาจารย์ไม่แก้วการมึงยังยังต่อยของผมนะผมหาเย็นนะ
กูได้นอนโทรมาหา
เอ้านี่เออเจ้าของแผลผมนี่ประโยคผมสั่งผม
นี่เรามาใส่คุมลงไปน้ำเบาๆอาจารย์
มามาอีกอ่ะ
โต้โต้
เป็นหนักกว่าเก่าอีกอาจารย์นะ
กูเก่า
ใส่รหัสพวกนี่
ใช่รหัสยัง
หลวงพี่ใช้โทรศัพท์เครื่องละหามือยังได้ยืมผมอยู่สมบัติครับอาจารย์
ผมโบครับผมคิดในโต๊ะด้วยอาจารย์
ผม เอ บี อาจารย์
อาจารย์สมมติเราเขียนเอง
ดูว่าอาจารย์เข้าใจเลย
เอ็มมี่บอกบอด
อาจารย์ต้องมาทำเขียนอีก
ผมหมายถึงอย่างมาดอกใหม่
ยังมี
ตารางเรียน
มีบอดบอก
เอามื้อนี้อยู่เอาวันวันที่สิบจังเอาเนาะมื้อเขามา
อะไรครับอ่านวัตโต
ตารางเรียน
ตั้งตามอาจารย์
เอ้ยนอน
โอ้โอ้ย
พระเอกยังยังมาโทษป่ะ
ลูกมาถูกเปลี่ยนแล้วเอาไพ่อีกวันนี้ซื้อภาษาอังกฤษนี่
นี่นี่
เอบีอาจารย์อโลนครับ
A B B C B E
โอ้เลย
นั่นแหละครับพี่ผม เอ บี เอ บี กับแอน
เออนะก็เขาสักทีเลยก็เรียนต่อนะ
กูจะเสีย
เอ บี ก็เป็น
ง่ายดีมึง
ผู้ใดมีสแตมสเติร์น
ไป
หาตรงไหน
อะไรอ่ะก่อน
จำเรื่อง
เออนั่นเลย
แจ้งไป
นี่เหรอ
เบอร์เบอร์ปริศนา
เอา
เพราะว่าเขาเรียนเขาเรียนมา
อันนี้
อันนี้แต่ของ
ของของไผ่ของไผ่
ของไอโฟนที่มีเราต้องรองรับมันถึงจะได้
ฮะ
ซื้อจริงซื้อนี่นี่นี่
อาจารย์อ่านอะไรวะเรื่องซาตานอาจารย์
ต่อจากสายแรก
เออสาธาร
ตอนสายไป
ฮะซาตานตายล่ะ
ตกมาจาก อยู่แบบตอนสดเนี่ย
อะไรนะ
ชื่อจริงวะเทพรไม่มีบ
โอ้
ยังมีอีกชื่อหนึ่งนี่แหละครับอาจารย์
อู้เทพพรอาจารย์
อันวิทยาฐานะเจ้าคุณซาตาน
เทพพร
อันนี้แล้วครับ
มีว่าซาตาน
ซาตานอยู่นี่
ไปราชกุลกอแก้ว
นี่
ผม
นะ
แม่เรากอแก้วพ่อเรากองแก้ว
รับไปมหาหนึ่งอยู่บ่
บ่ยครับเราบูจักของซื้อพ่อซื้อแม่เจ้าของ ผมเลยโทรไปถามองค์ว่าอันเรามาอยู่กับป่าโอ้กับนาเราโอ้พ่อนามสกุลกอแก้วแม่นามสกุลกองแก้วเราบางที
ถ้าไม่มี
เชื่อมต่อหรอวะ
โทรศัพท์ผมเน็ตผมมี
ซาตาน
มาห้านี่
มามาละโดดออกไป
โอเค ยอมรับ
โดดไล่มาเข้าไป
มา บี โอ เอส
โอ้โห
ยอมต่อ
เสียบขาเดี๋ยวเสียบเรา
แข่ง
รุ่นเนียม
พวกเขาแล้ว
ต้องศูนย์แปดสองเก้าเก้าสี่
กำลังเชื่อมข้อมูลมันไปหมดแล้ว
ศูนย์เกี่ยว
แปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่
ศูนย์แปดน้ำข้าวต้มขมัดขโมย
เอาไป
อ่านว่าจังไงเนี่ย
ศูนย์แปดสองเก้าเก้าสี่แปดศูนย์เจ็ดแปด
ร่างเชื่อมต่อแม่รู้อีกแล้ว
ต้มขมัดขโมย
เน็ตเน็ตตัวเจ็ด
ขโมย
ให้ในตัวเจียนไปอาจารย์ไหนอาจารย์นี่ออกซิเจน
ผมผมเข้าบนไดออกไซด์
ห่วยเขาว่าไหนใส่มันเป็นการบุรีเขาเรียกเอาการดีๆที่
ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อสาย
การการเขาคอ
เอาจริง เอ็น เอช โฟร์ ในตัดออกไซด์หรือพูดภาษาบ้านเราคือก๊าซไข่เน่า
ยากอาจารย์
ก๊าซมีเทนก๊าซไข่เน่า
คาร์บอนออกไอ
ออกออกอายออกออกไม่ใช่ออกออก
ตอนที่อยู่รอ
อาจารย์ครับผมอยากบอกบริคุณไหนอาจารย์
บ่เอาแบบไหนใช้จังไหน
ผมบอกบริคุณไหนผมทำมาให้ยังในโลกนี้กันนะ
จะไปตอนไปโอนเงินกันตัวไปเขาเมืองมันบอก
เห็นว่าสองตัวตัวหนึ่งใส่สำหรับของคู่ตัวหนึ่งใส่ก็
พวกเกี่ยวน่ะนั่นนี่มันเปลี่ยนภาษา
ตัวอะไร ประมาณอีกที่ตัวใส่อะไรครับเรา
ถ้าถ้าอยากได้แบบแบบผู้ปล่อยใส่อยู่ห้องนะ
ผมไม่เปลี่ยนภาษาไป
โอ้โทรศัพท์
มึง
เขากำลังเสือกเขาว่ามีเน็ตเขาช่วงปล่อยมันใส่ว่า
ไม่อยาก
เบิ่งไปคนน่ะ
เออ
จะเสือกมาเนี่ย
พ่อใส่สองเบอร์มาลูก
มือเดียวครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดสองแปดแปดเก้า
อาจารย์มีตัวยังไงครับ
อาจารย์ผมจำเบอร์ผมอยู่อาจารย์เย่ผมจดอย่างนี้
เอออาจารย์ก็โทร
โมเมนเจ้าว่ามันเปลี่ยนเบอร์ไง
เปลี่ยนอะไรผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
เออเบอร์นี้อาจารย์ยังโทรมาหาผมอยู่
เปลี่ยนคู่กันเลยอันนี้
มีการครูบอกมาหาบอกหรือหาอย่างทัศติศูนย์
เอออาจารย์
ผมถอดสิ่ง
ใจเย็นๆใจเย็น
อ้าวกดยอมรับมาแม่นี่นี่โหมดอยู่กับไผน่ะ
รีโมทอยู่กับไผ
อ้าว